สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือว่าจะมาทำขนมเทียนนะคะ ส่วนผสม แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า เท่าๆกันนะจ๊ะ ถ้าเราใส่แต่แป้งข้าวเหนียวเดี๋ยวมันจะเหลวเกิน เราจะมีทั้งแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า จะทำขนมเทียนค่ะ ก่อนอื่นเราก็เทไปก่อนนะคะ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า ทำขนมเทียน ทำกับเนื้อตาลจ้ะ น้ำในน้ำอุ่นนะจ๊ะ น้ำอุ่นค่ะเพื่อนๆ นี่ตาลจ้ะ คนก่อน คนแป้งให้มันนั่นกันก่อน คลุกเคล้า มองเห็นอยู่เนาะ พี่ใส่น้ำไปก่อน เปิดพัดลมมันฟุ้ง ใส่น้ำไปนิดนึง เนื้อตาลจ้ะ ตาลที่ที่นั่นมาวันก่อนนะ มันได้ที่แล้วเพื่อนๆ เสด็จเสด็จคืนหนึ่งที่เราคั้น ทำขนมเทียน ทำกับตาลนะจ๊ะ ทำกับเนื้อตาลจ้ะ ส่วนผสมก็มีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า ปริมาณเท่าๆกันนะคะ อันนี้ก็เนื้อตาลจ้ะเพื่อน ใส่ไปเลยจ้ะ เปิดพัดลมแล้วมันฟุ้งเพื่อนๆเอ้ย อันนี้พี่ก็จะมานวดนะคะเพื่อนๆ นวดคลุกเคล้ากันเลยจ้ะ เพื่อนๆจ๋า นะฟุ้งเลย พัดลมแรง ใส่น้ำไปก่อนเพื่อนๆ อันนี้คือน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นค่อยๆเทนะจ๊ะเพื่อนๆ เททีละหน่อยนะ อย่าเทเยอะ เดี๋ยวจะนวดแป้งไม่ได้ ไม่ได้อันนี้มัน ถ้าเราใส่ไปเยอะเดี๋ยวมันจะเหลวเกินเนาะเพื่อนๆ มองเห็นอยู่เนาะ นวดไปเรื่อยๆเพื่อน กินขนมเทียนกันนะคะ เอาเนื้อตาลมาทำจ้ะเพื่อนๆ ขนมเทียนมันมีไส้ด้วยเนาะ แล้วมันก็จะอร่อย <laughs> ทำไส้ ไส้นี่เพื่อน ไส้ไอ้นี่ พี่ทำไอ้ไส้มะพร้าว เอามะพร้าวทำไส้มันเนาะ เพิ่มน้ำไปอีกจ้า น้ำค่อยๆใส่เนาะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะ นวดไปเรื่อยๆจ้ะ น้ำต้องใช้น้ำอุ่นนะคะ แป้งมันจะนุ่มจ้ะ นวดไปเลยจ้ะเพื่อน โต๊ะมันเตี้ยเกินเพื่อนเอ้ยมองเห็นไหม เดี๋ยวพี่วางตรงนี้เนาะ
สวัสดีค่ะลุงวาดหนูมาถึงแล้วนะคะ ได้ไปถึงอยู่ร้านเอาหัวเทียนไปเปลี่ยนให้เนี่ยหายแล้ว
นี่จ้ะเพื่อนนวดไปเรื่อยๆนี่มันเริ่มจะนิ่มแล้วนะเพราะว่าพี่ใส่นี่
ก็ได้ต่อก็ถามมันว่า
พี่ใส่น้ำอุ่น
เขาจะไปต่อได้ไหมตีสายไปได้มัน ก็เลยไปอะค่ะก็เลยเสร็จก็เลยได้กลับมา
เสียงดังหน่อยนะเพื่อนๆลูกค้าอยู่หน้าบ้าน
ทีแรกมันสตาร์ทไม่ติดหรอก มันสตาร์ทไม่ติดจริงๆไม่ใช่หัวเทียนอ่ะแต่มันไม่มีร้านไงทีแรกก็จะไปให้หลานมันเอารถกระบะ
เพิ่มน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ
ขนมาให้ แต่มันก็ฉลาดกว่าหนูอีกมาซื้อหัวเทียนไปเปลี่ยนให้ เพราะว่ามันต้องยกไงอุตส่าห์บอกว่าให้ให้ให้หลานไปนะป้าคงช่วยอะไรไม่ได้
น้ำเราอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมันเหลว เราก็ต้องนวดไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนนี่ได้ที่แล้วนะ
มัน เขาก็เลยบอกให้ซื้อหัวเทียนไปเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนเสร็จมันก็แยกย้ายไป
ทำง่ายๆเพื่อนๆถ้าเราอยากกินเนาะเราก็ทำกินเองเนาะ
ขอบคุณนะคะ ไอ้คนนั้นไอ้คนที่เขาลงมาช่วยเขาก็แบบเขาอยากช่วยนะ
นี่ เสียงดังหน่อยนะเพื่อน
ส่งหนูถึง
ลูกค้าเสียงดัง
ที่พักโดยสารน่ะ หนูก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเป็นคนในพื้นที่น่ะเขาไปเลยไปกรุงเทพไง
นี่ได้แล้ว
เขาอุตส่าห์วนรถกลับมาช่วย
อันนี้เราทำแต่พอกินเราทำเองเนาะเดี๋ยวพี่ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง
เขาขัดหัวเทียนให้อย่างดีเลยนะ ค่ะ
ใส่กับแป้งจ้ะ
นั่นแหละแล้วทีนี้
เพิ่มความหวานนิด
ไม่มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยที่หนูไปน่ะพอไปถึงแถวนั้นน่ะมันตั้ง
รสชาติจะได้แป้งหวานๆหน่อยๆเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อนเพราะว่า
บางทีมันก็ไปต่อได้บางทีมันก็ไปต่อไม่ได้ใช่ไหม
เราทำไส้มันแล้ว ทำไส้มันเพื่อเราจะทำขนมเทียน
แต่บางทีมันสตาร์ทไม่เสร็จมันไม่
รถก็เสียงดังเด้อเพื่อนๆเอ้ย
ออกไป
บ้านติดถนนเนาะ
แล้วทีนี้ก็เลยเป็นอย่างนี้
ทั้งเสียงรถทั้งเสียงลูกค้า
แต่พอไปต่อได้ก็เลยไปให้มันเสร็จไปต่อคือมันไม่ได้หายหรอก
นี่เสร็จแล้วจ้าได้แล้ว
ให้มันถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มห่อกันนะคะ
ค่ะก็คือขับแถวนี้แหละเพราะว่าที่หนูเห็นน่ะส่วนมากพอรถมันหมดประกัน
โอ้ยนี่ ได้ที่แล้วเพื่อน แค่นี้ก็อิ่มแล้วนี่เพื่อนๆนี่ได้ดังเยอะนั่นนี่
แล้วค่ะกลับมาลุงนะขอบคุณค่ะ
เนื้อตาลสองลูกเพื่อนๆนี่ ได้ นุ่มมากนุ่มมาก เดี๋ยวเราจะมาห่อกันนะคะ เดี๋ยวมีคลิปสองนะจ๊ะเพื่อนๆ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาห่อกันเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย